ซุปตาสตอรี่ ดาราชวนคุย ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ภูมิใจเสนอ
ตอนเนี้ยฉันมีปัญหากับเส้นผมข้างหน้า ที่ใช้เครื่องสำอาง นี่ดิฉันใช้ไบโอเดอร์มาค่ะ สีชมพูค่ะ ด้วยสีเอยอะไรเอยจิมูจิมีไปหมดเลย โอเคเขาไม่ได้ชมแค่ตัวเองแล้วนะตอนเนี้ย เขาชมแมวที่บ้านด้วยนะรู้ยัง เป็ดก็คือความน่ารักที่โลกใบนี้ต้องการ โอ้โห ลูกใครใครก็รักไงนึกออกไหมเธอ ลูกรัก คิดถึงแม่แย่เหรอ คุณเป็ด กระเป๋าพอของกลับไหม พอสิ ศัลยกรรมไหมคะ ตอบได้ไหมคะ ตอบได้ เอ่อ ส่วนใหญ่จะเป็นฉีดนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นฉีด แต่ว่าตามีไปแก้เพราะว่าเป็นตาสามชั้นเนอะ ก็เลยไปแก้ตา ตาเนี่ยค่อนข้างแก้หลายรอบให้มันแบบ ให้มันเป็นคนปกติอะนึกออกไหม ให้มันเป็นคนปกติ แต่ว่าที่เหลือก็ไม่ได้ทำอะไรละ ก็จะเป็นแบบฉีดฟิลเลอร์ ฉีดโบท็อกซ์ ร้อยไหมก็เคยอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนั้นมากกว่า ถ้าเป็นเครื่องเละเป็นแบบพวกเครื่องอะไรเงี้ย ก็จะไม่ค่อยทำเท่าไหร่ เจ็บ แต่ถ้าเข็มก็คือสู้ สู้สะบัด ปากก็ฉีด หน้าผากก็ฉีด แล้วก็ฉีดตรงนี้เพราะว่าอายุมันสามสิบสี่แล้วเนอะ มันก็นิดนึงอ่ะ ดีขึ้นยัง
อืมยัง
ตรงไหนวะ ตรงไหน
ตรงนี้
นี่เหรอ กรีด เจอพอดี โอเคเลย แบตจะหมดแล้วว่าเดี๋ยวไปแล้วนะ ปวดอืดด้วย คีบารีน่าใส่จิ๋วเขาอย่าง อย่างไรแม่ ไม่แน่ใจยังไม่ได้อยู่บ้านอะ ฉีดตรงไหนเจ็บสุด ปาก
อืมฉันก็ว่าปาก
ที่เหลือมันจะเป็นแบบความแบบเสียวไส้อะไม่แต่หมอฉันอีกคนหนึ่งอะก็เก่งมากนะเพราะเขาแบบเขาฉีดยาชาแบบบล็อกเส้นประสาทอะ ที่ฉีดแบบตรงเนี้ย ลด หมอเก่ง หมอไม่ค่อยแบบโปรโมตตัวเองแต่ว่า หมอมีความสามารถแล้วก็ชอบเอาเวลาไปศึกษาแบบ ศึกษาว่า นวัตกรรมอะไร ตอนนี้เขามีเทคนิคอะไร แล้วเขาก็ไม่ได้แบบอันไหนฮิตเขาทำนะแต่ว่าเขาบอกว่าเขาก็บอกฉันตรงๆสมมติว่าฉันอยากหมอมันมีอันเนี้ยดีมากเลยอ่ะอยากฉีด หรอมันเคยฮิตมานานมากแล้วนะแล้วมันก็เพิ่งกลับมาแบบทำมาเหมือนแบบการตลาดมันไม่ได้นู่นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็อธิบายให้ฟังอะไรอย่างเงี้ยก็บอกว่าหรอแต่หนูอยากนะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็อธิบายให้ฟังจริงๆอ่ะเขาไม่ได้แบบ คือโอเคอ่ะดีจบ แค่อยากเล่า หมอไม่ได้ให้อะไรฉันฉันจ่ายเงิน <laughs> หน้าผากก็ต้องโซเมโกะเพราะว่าแต่ละที่เวลาฉีดนะคะ หมอบางคนถนัด แต่ละจุดต่างกัน นะ ถนัดแต่ละจุดต่างกันเพราะฉะนั้นก็ต้องเลือกว่าหมอคนนี้ฉีดตรงไหนสวยฉีดตรงไหนเก่ง ไปแล้วดีกว่าไปแล้วนะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะแบตจะหมดแล้วด้วย ที่ผมซื้อจากเกาหลีค่ะ ไม่ตรงก็ช่างมันแล้วแหละพอเลิก บ๊ายบาย เฟิร์นเป็นไรอ่ะเต้นทำไมอ่ะ
เต้น เต้นค่ะ